สามวิธีดึงดูดรักแท้นะครับ มีคนถามผมเยอะมากเลยว่าผมไปเจอแฟนผมที่ไหน แล้วก็มีคนถามแฟนผมเหมือนกันว่ามาเจอผมที่ไหนนะครับทำไมเราสองคนถึงมาโคจรมาเจอกัน ผมเล่าให้ฟังก่อนผมอ่ะเป็นคนกำแพงเพชรภรรยาผมเป็นคนนครสวรรค์ เราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ และเราก็ไม่ได้มีญาติไม่ได้มีใครที่แบบว่าจูงมือมาเจอกันนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ว่าคุณจะใช้คำว่าอะไรก็ตาม แต่ผมอยากจะบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่าเราทำสามข้อนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ คุณเลือกสเปคที่คุณต้องการก่อน การที่คุณเลือกสเปคมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าใครไม่ใช่คุณตัดออก จำคำนี้ไว้นะครับ เวลาที่เรามีสเปคไว้ในใจคร่าวๆ ใครไม่ใช่ตัดออก ซึ่งข้อห้ามก็คือ อย่าบอกว่าต้องเป็นผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เท่านั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นไม่ใช่สเปค ให้เลือกแค่ว่า อ๋อ หน้าตาประมาณดาราคนนี้ก็ได้ นิสัยประมาณนี้ไว้ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ข้อสองสำคัญมาก เลือกสเปคเสร็จไม่พอ ข้อสองนะ ให้คิดว่าดีกว่าก็เอา คีย์นี้แพงมากนะครับ ดีกว่าก็เอา ดังนั้นหมายความว่าที่เราเลือกสเปคไว้ว่าเราอยากจะได้แบบนี้ แต่ปรากฏว่าอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้ สิ่งนี้มันจะจูนสมองเรานะครับ ให้เรามองหาแฟนผมเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะได้ผมเป็นแฟนนะครับ เพราะเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องมีแฟนเป็นหมอ เขาแค่คิดว่าเขาอยากได้ผู้ชายที่ชอบอยู่กับบ้าน สามารถไปกับเขาได้ทุกที่ ผมก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ คือผมไปจ่ายตลาดกับเขาได้ ไปเดินห้างได้ ไปเที่ยวได้ แล้วที่สำคัญคือผมสามารถเที่ยวญี่ปุ่นติดกันห้าครั้งได้โดยที่ไม่เบื่อ โดยไปเมืองเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาอยากได้อะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผู้ชายแบบนี้ไหม เพราะผู้ชายส่วนใหญ่มักจะ adventure แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าพอผมตั้งสเปคแบบนี้ แฟนผมตั้งสเปคแบบนี้ปุ๊บเราก็โคจรมาเจอกัน ข้อสามนะครับ คือมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ ให้ตั้งปณิธานเลยว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่แต่งงานถ้าไม่ได้สเปคนี้ หลายคนบอกว่าอย่างนี้ก็มีโอกาสอยู่เป็นโสดติใช่ ไม่เห็นจำเป็นเลย ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนติดมากเลยนะครับ หลายคนบอกว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ผมบอกถ้าคุณอยู่คนเดียวไม่ได้ แสดงว่าคุณกำลังต้องการดูดความรักจากฝ่ายตรงข้าม ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณยังมีความคิดแบบนี้อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจอใครก็ตามที่ดีแสนดี คุณจะไปดูดความรัก ดูดเวลา ดูดความสุขเข้ามา แล้วทำให้เขาเบื่อคุณในที่สุด แล้วผลสุดท้าย คนส่วนใหญ่มักจะเลิกลากัน เพราะว่าฝั่งหนึ่งดูดผลประโยชน์จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมกับแฟนเนี่ยเราไม่ได้แต่งงานกันด้วยเรื่องเงิน ไม่ได้แต่งงานกันด้วยเรื่องอะไรเลย เราแต่งงานกันเพียงเพราะว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้ว ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นสิบเท่า คีย์นี้แพงมากนะครับเราอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นสิบเท่าแต่ถ้าแฟนผมไปโรงพยาบาลผมนั่งทำคลิปอยู่ตอนนี้ผมก็มีความสุขของผมหนึ่งเท่าแฟนผมก็มีความสุขหนึ่งเท่าแต่ถ้าเราโคจรมาอยู่ด้วยกันหลังเลิกงานเราสองคนจะทำให้บ้านมีความสุขสิบเท่าดังนั้นผมให้เทคนิคสามข้อนี้ไว้นะถ้าคุณทำเทคนิคสามข้อนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามคุณจะเป็นคนที่ถึงไม่แต่งงานก็มีความสุขแต่ถ้าแต่งงานคุณจะเจอคนที่แบบโคตรเลยแล้วคุณจะไม่หาใครเลยครับเพราะคนนั้นมันเป็นคนที่ตรงสเปคคุณหรือมากกว่าสเปคคุณด้วยซ้ำและไม่ใช่คนที่จะมาดูดพลังงานจากคุณเลยนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับสามารถแชร์ได้เพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ยังติดเรื่องนี้อยู่เยอะคนส่วนใหญ่แต่งงานด้วยอะไรบางอย่างคุณก็คงจะเคยเห็นในละครทีวีแต่ผมอยากบอกว่าในชีวิตจริงนะถ้าคุณหาคนตรงตามสามข้อนี้ได้ผมบอกได้โอ้โห คุณจะเป็นคู่ชีวิตกันที่รักกันนะครับแล้วใครก็ตามเจอคู่คนนั้นแล้วแชร์ในคอมเมนต์หน่อยผมรออ่านรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ